Hello darling <laughs> ไม่เก๊ <laughs> นางเจอเห็ดเยอะนะคะทุกคน <laughs> ตากระยาย เจอเห็ดอีกแล้ว เก็บสิคะรออะไรหนูทุกคน นี่นะคะกำลังอบอัน
What?
เห็ด
Okay,
<laughs> กันตะแร
okay. Ja, du kan ha den.
วันนี้ไม่ได้ตะกร้ามาทุกคน มีทั้งถุงดำถุงขาวนะคะทุกคนจ๋า ให้นางเก็บ
สวัสดีจ้าทุกคนค่ะวันนี้ป้านุชเข้า
เก็บจ้าเก็บ เห็ดจ้าเข้าป่าเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ เห็ดกำลังขึ้นเลยนะคะทุกคนจ๋าดู นี่นะคะ ด้านนี้ก็มีนะคะทุกคนดูนะ เดี๋ยวป้านุชทำคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวป้านุชถึงจะเก็บนะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยทุกคนเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะทุกคน นี่ ขึ้นเป็นทิวทิวไปเลยนะคะทุกคนจ๋าดูนะ แฟนก็เก็บใหญ่เลยด้านนี้ก็ขึ้นเนาะทุกคนเนี่ย ขึ้นให้เหลืองหมดทุกคนดูนะ วันนี้ป่าเห็ดก็แตกเหมือนเดิมนะทุกคนจ๋า ป่าเห็ดแตกราบเลยนะคะทุกคน <laughs> ดู วันนั้นทำคลิปไปดูไม่ได้เลยเนาะ คลิปมั่ว ตาลาย นี่ วันหนูก็จะทำคลิปให้ดูก่อนคน เก็บเลยนะคะทุกคน ตามมาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ มาจ้ามาจ้า คลิปนี้ก็จะไม่พูดมากเนาะ เดี๋ยว FC จะรำคาญเนาะทุกคน <laughs> เก็บอย่างเดียว ป่านี้เยอะเลยจริงๆทุกคน กอหญ้ากระทับนะทุกคนจ๋า นี่เนาะ หญ้ากระทับ เราต้องคุยอ่ะ อยู่ใต้กอหญ้าเลยทุกคน เพื่อนๆจ๋าตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้4 กิโลนะคะทุกคน แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะทุกคนค่ะ เอามาทำที่บ้านเนาะ ขาก็ยังไม่ได้ตัดนะคะทุกคน เพราะว่ากลัวฝนตกเนาะรีบไงทุกคน ได้ดอกใหญ่มั่งดอกเล็กมั่งนะคะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็ดอกใหญ่แล้ว ดอกเล็กก็มีเนาะป้านุชชอบไงทุกคนชอบยังไงก็เก็บแบบนั้นใช่ไหมคะ ป้านุชชอบดอกเล็กๆนะคะนี่ ป้านุชชอบทานดอกเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคน จะอร่อยนะทุกคนจ๋าดอกใหญ่แบบนี้ป้านุชไม่ชอบเนาะ มันไม่รู้สิมันชอบคนละอย่างบางคนเขาก็ชอบดอกใหญ่บางคนก็ชอบดอกเล็กนะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำความสะอาดนะคะทุกคน อันนี้ได้เห็ดอันนี้มาหน่อยหนึ่งทุกคน เห็นเพื่อนๆคะทำเอาไปกินเนาะเพื่อน YouTube ไงทุกคนเนี่ยป้านุชก็ไม่รู้เห็ดอะไร เดี๋ยวป้านุชก็จะค่อยๆลองกินทีละดอกสองดอกนะคะ <laughs> เนี่ย อันนี้คิดว่าทานได้นะทุกคนนี่ เนาะ เนี่ย มันหอมๆอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอันนี้แต่อันนี้เคยแล้วเคยทานแล้วทำทานแล้วอร่อย อันนี้ก็เคยแล้ว <laughs> อันนี้เห็ดแม่มด <laughs> ได้มาหน่อยไม่ค่อยมีทุกคน เนี่ย แต่อันนี้เยอะเห็ดคันตะแลเยอะทุกคนคันตะแลเห็ดมันปูเนี่ยทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ